นบีได้ไปเยี่ยมชายคนหนึ่งเป็นมุสลิมเนี่ยแหละแล้วก็เขาเนี่ยมีอาการแบบร่างกายนี่อ่อนปวกเปียกเหมือนลูกไก่หะดีษใช้ประมาณนี้นะอ่อนปวกเปียกเหมือนลูกไก่อะแบบปวกเปียกเลยร่างกายเป็นป่วยอะฟะกอละละฮูรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวกับชายคนนี้ว่าฮันกุนตะตะดะอูบิชัยอินเอาตัสอาลูฮูอียาฮูความหมายโดยสรุปก็คือท่านได้ขออะไรไหมเนี่ยขอกับอัลลอฮ์ท่านได้ขออะไรกับอัลลอฮ์ไหมเนี่ยจากเหตุการณ์ป่วยเนี่ยก็ละนะอัมชายคนนั้นก็บอกว่าใช่ฉันขอต่ออัลลอฮ์ชายคนนี้บอกขออะไรดูให้ดีนะชายคนนี้ขออะไรโอ้อัลลอฮ์ถ้าหากว่าพระองค์เนี่ยจะลงโทษฉันในโลกอาคิเราะห์แล้วถ้าพระองค์จะลงโทษฉันในโลกอาคิเราะห์แล้วขอให้พระองค์เนี่ยเร่งลงโทษฉันในดุนยาไปเลยชายคนนี้แบบขอแบบนี้เลยนะถ้าหากว่าพระองค์เนี่ยจะต้องลงโทษฉันในอาคิเราะห์เนี่ยนะก็ขอพระองค์เนี่ยรีบเร่งในการลงโทษฉันให้เสร็จไปบนโลกดุนยานี้เสียเลยนบีได้ยินแบบนั้นนบีก็เลยกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์เป็นคำเหมือนอุทานออกมาท่านทนไม่ไหวหรอกท่านทนไม่ไหวหรอกเจ้าทนไม่ไหวหรอกถ้าขอแบบเนี้ยทำไมไม่ขอแบบนี้ล่ะอัลลอฮุมะอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอาซาบันนาร์โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้ประทานความดีให้ฉันเนี่ยความดีต่างๆให้ฉันเนี่ยในโลกดุนยาและก็ให้ประทานความดีในอาคิเราะห์และจบท้ายด้วยการรอดพ้นจากไฟนรกทำไมไม่ขอแบบนี้นบีบอกหลังจากนั้นนบีก็ขอดุอาให้ชายคนนี้แล้วชายคนนี้ก็หายป่วยจากที่เป็นแบบร่างกายอ่อนปวกเปียกเป็นลูกไก่เลยนบีสุดท้ายแล้วนบีบอกแบบนี้ปุ๊บนบีขอดุอาให้ชายคนนี้ก็หายป่วยหะดีษต้นนี้เนี่ยมีบทเรียนว่าชายคนเนี้ยเป็นซอฮาบะห์นบีเนี่ยแหละไปขอดุอาว่าโอ้อัลลอฮ์ถ้าหากพระองค์จะลงโทษฉันในโลกหน้าแล้วก็ขอให้ลงโทษในโลกนี้เสร็จๆไปเลยเพื่ออะไรโลกหน้าจะได้ไม่ต้องโดน พอรู้ว่าอะไรเพราะว่าถ้าลงโทษบนโลกเนี่ยมันไม่เจ็บเท่าโลกหน้ามันไม่เจ็บปวดเท่าโลกหน้าแน่ก็เลยขอด้วยสำนวนแบบนี้ไปเลยสำนวนแบบนี้โอ้อัลลอฮ์ถ้าหากพระองค์จะลงโทษฉันในอาคิเราะห์ขอให้ลงโทษในโลกนี้เสร็จๆไปเลยโลกหน้าจะได้ไม่ต้องโดนความหมายคืออย่างนั้นนบีก็ได้ยินนบีว่าโอ้ซุบฮานัลลอฮ์ทำไมไปขอแบบนั้นขอแบบนี้สิตรงเนี้ยอุลามะบอกเอาไว้ฟังให้ดีนะเดี๋ยวจะอธิบายเดี๋ยวจะมันงงๆหน่อยหะดีษกระจัดกระจายกันอยู่เอาหะดีษตรงนี้ไปก่อนนะดิบๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะยกหะดีษต้นให้ดูก่อนอีกต้นหนึ่งนี่เราก็จริงๆเราก็ได้ยินกันเป็นประจำอยู่แล้วแหละที่อัลลอฮ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้อิซาอารอดัลลอฮุบิอับดิฮิอัลค็อยรอเมื่ออัลลอฮ์นั้น ต้องการให้บ่าวคนหนึ่งได้รับความดีเมื่ออัลลอฮ์ประสงค์ต้องการให้บ่าวคนหนึ่งได้รับสิ่งที่เป็นความดีอัจญะลัลลอฮ์อัจญะละละฮุลอุกูบะตะฟิดดุนยาอัลลอฮ์นั้นจะรีบเร่งลงโทษเขาบนโลกดุนยาชายคนนี้เนี่ยอาจจะไปได้ยินนบีพูดตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็เลยขอว่าโอ้อัลลอฮ์ถ้าหากพระองค์จะลงโทษฉันในโลกหน้าเนี่ยลงโทษรีบเร่งบนโลกลงโทษบนโลกนี้ไปเลยอาจจะไม่ได้ยินต้นนี้ก็ได้นะว่าถ้าอัลลอฮ์ประสงค์ให้บ่าวคนใดได้รับความดีอัลลอฮ์จะรีบเร่งลงโทษเขา บนดุนยาไปก่อนเลยให้จบไปเลยบนดุนยาเลยถ้าอัลลอฮ์ประสงค์ให้บ่าวคนหนึ่งได้รับความดีอัลลอฮ์จะรีบเร่งลงโทษเขาให้จบไปบนโลกนี้เลยฟังดีนะวะอิซาอารอดัลลอฮุบิอับดิฮิอัชชัรเมื่ออัลลอฮ์ประสงค์ให้บ่าวคนหนึ่งได้รับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายอัมซะกะอันฮุบิซัมบิฮิอัลลอฮ์จะไม่ลงโทษเขาจะเหนี่ยวรั้งเอาไว้ไม่ลงโทษเขาเนื่องจากบาปของเขาเนี่ยอัลลอฮ์จะไม่ลงโทษก่อนฮัตตายูวาฟีบิฮิยอมัลกิยามะห์แต่อัลลอฮ์จะไปจัดการทีเดียวในโลกหน้าเลยวันกิยามะฮ์เลยถ้าอัลลอฮ์ประสงค์ให้บ่าวคนนั้นไม่ได้รับสิ่งที่ไม่ดีได้รับสิ่งที่เลวร้ายอัลลอฮ์จะเก็บเอาไว้ไม่ลงโทษบนโลกนี้แต่จะไปลงโทษโลกหน้าซึ่งโลกหน้ามันหนักอยู่แล้วเป็นไปได้ว่าชายคนนั้นเนี่ยอาจจะเข้าใจแบบเนี้ยนะหะดีษตัวเนี้ยถูกไหมเนี่ยที่ผมบอกหะดีษนี้ถูกมาจากนบีหะดีษโซฮีฮ์แต่ชายคนตะเกียที่บอกให้ที่ว่าปกอ่อนปกเปียกอ่ะอาจจะนะผมยังไม่ได้ดูชะรอนะอาจจะไปเข้าใจแบบนี้แล้วก็ไปขอดุอาว่าโอ้ลงโทษฉันไปเลยบนโลกนี้จบไปเลยคือฟังให้ดีนะหะดีษต้นนี้เนี่ยถ้าอัลลอฮ์ประสงค์ อันนี้มาจากอัลลอฮ์ส่วนของอัลลอฮ์เป็นส่วนของอัลลอฮ์หะดีษต้นเนี่ยถ้าอัลลอฮ์ประสงค์ให้บ่าวได้รับความดีเนี่ยอัลลอฮ์จะรีบเร่งลงโทษเขาเลยบนโลกนี้จบๆไปเลยอันนี้คือในส่วนของอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์จะลงโทษบ่าวจะทำกับบ่าวคนหนึ่งแบบนี้เนี่ยนะประสงค์จะให้บ่าวได้รับความดีเนี่ยอัลลอฮ์แล้วเขามีบาปอยู่เนี่ยอัลลอฮ์จะลงโทษกับบ่าวไปจบๆบนโลกนี้เลยอันนี้คือส่วนของอัลลอฮ์แต่ส่วนของเราอะในส่วนตัวของเราอะเราทำไงส่วนของเราไม่ใช่ไปขอว่าโอ้อัลลอฮ์ลงโทษฉันให้จบๆไปเลยบนโลกไม่ใช่ในส่วนของเรานบีไม่ให้ขอแบบนั้นในส่วนของเราอะให้ขอไปเลยว่าอย่าลงโทษฉันเลยเข้าใจยังในส่วนของเราเนี่ยให้ขอไปเลยว่าโอ้อัลลอฮ์อย่าลงโทษฉันเลยสำนวนง่ายๆก็คือที่นบีขออาฟียะห์เนี่ยอาฟียะห์เนี่ยให้ขอแบบนี้ไปก่อนเลยในส่วนของเราขอด้วยความจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ให้ฉันรอดพ้นจากการลงโทษในอาคิเราะห์ในดุนยาและอาคิเราะห์ให้ฉันได้รับความดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้าและให้พ้นจากการลงโทษในอาคิเราะห์ไม่ตกนรกเลยในอาคิเราะห์ในส่วนของเราขอแบบนี้เลยส่วนในส่วนของอัลลอฮ์เดี๋ยวพระองค์จะพิจารณานี่เดี๋ยวพระองค์จะพิจารณาว่าบ่าวคนนี้โอเคข้าตอบรับคำขอของเขาไม่ถูกลงโทษเลยเนื่องจากเหตุปัจจัยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยความดีที่สะสมเอาไว้การทำซอดะกอการละหมาดเอาหูความอะไรต่ออะไรที่จะเป็นเหตุปัจจัยทั้งหลายที่จะทำให้อัลลอฮ์นั้นพิจารณาได้ข้อสรุปมาแล้วว่าสำหรับบ่าวคนนี้เขาไม่ต้องถูกลงโทษเลยในอาคิเราะห์แล้วก็จะได้สวรรค์ชั้นไหนก็ว่าไปอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอีกแต่ถ้าบ่าวคนไหนอัลลอฮ์พิจารณาแล้วได้ข้อสรุปว่าข้อตัดสินว่าเขาจะต้องถูกลงโทษเขามีบาปที่จะต้องถึงขั้นถูกลงโทษจะต้องถึงขั้นถูกลงโทษนะเนื่องจากความดีนู่นนี่นั่นที่เขาได้ทำไว้อัลลอฮ์ทรงรู้ดีข้าจะลงโทษเขาบนโลกนี้เลยอันนี้คือหะดีษต้นนี้เข้าใจยังเพราะฉะนั้นหน้าที่เราอะขออย่าให้ถูกลงโทษเลยส่วนอัลลอฮ์นั้นพระองค์จะพิจารณาหน้าที่เราขอให้ดีทำอิบาดะห์ทำความดีอะไรต่ออะไรให้ดีส่วนอัลลอฮ์จะพิจารณาว่าไม่ให้ถูกลงโทษเลยโลกหน้าอันนั้นอัลฮัมดุลิลละอันนั้นคือประเสริฐสุดสุดยอดเป็นอาฟียะห์สุดยอดแล้วไม่ถูกลงโทษเลยนะในโลกหน้าเข้าสวรรค์เลยชั้นไหนก็ว่าไปกับอีกลำดับหนึ่งถูกลงโทษอัลลอฮ์พิจารณาแล้วต้องถูกลงโทษเอาให้เสร็จบนโลกนี้ไปเลย อันนั้นได้ความดีแล้วโลกหน้าจะไม่ต้องโดนไงอันนี้คือเข้าหะดีษต้นนี้ส่วนเลวร้ายก็คือไปถูกลงโทษในโลกหน้าอัลลอฮ์ไม่ลงโทษในโลกนี้แบบให้เสร็จไปทีเดียวหรือถ้าเลวร้ายสุดโลกนี้โดนด้วยโลกหน้าโดนด้วยอันนี้เลวร้ายสุดเลยวัลอียาซุบิลละห์